โหยวิวดีมากเลยอะ ทางรถลงหมดแล้วนะคะ เหลือเราสุดท้ายเลย โรงแรมเราอยู่สุดท้ายเลยค่ะ ออกมาจากสนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถบัสค่ะ ไปที่โรงแรมกัน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่โรงแรมค่ะ เราออกมาจากสนามบินเอ่อนิวชิโตเซะนะ แล้วก็กำลังจะเข้าไปที่โรงแรมแล้ว บรรยากาศข้างนอกดีมากๆเลยตอนนี้ ที่เราเลือกเดินทางโดยรถบัสนะคะ เพราะว่าจอดหน้าโรงแรมเลยค่ะ สะดวกสบายมาก ออกจากสนามบินก็ขึ้นรถบัสถึงโรงแรมเลย ประมาณชั่วโมงนิดๆเราก็จะถึงที่พักแล้วค่ะ
イサム中央通りに丁目、イサム中央通りに丁目でございます。
ตอนนี้ทางรถลงหมดแล้วนะคะ เหลือเราสุดท้ายเลย โรงแรมเราอยู่สุดท้ายเลยค่ะ เขาจะขับรถวนรอบๆเลยนะ กว่าจะไปถึงที่เรา ก็นั่งรถชมบรรยากาศไปแล้วกัน
We are now arriving at the Sapporo Prince Hotel. If you wish to get off, please push
ขาลงนะคะ เขาก็จะเก็บ ticket ไป แล้วเดี๋ยวคนขับเขาก็จะลงมาเปิดประตูเอากระเป๋าให้เรา เรานั่งบัสคันนี้มานะคะ จากสนามบินก็วนมาเรื่อยๆเลยค่ะ กว่าจะมาถึงโรงแรมเราไกลอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ พี่คนขับเขาก็น่ารักนะ เออเวลาใครมีกระเป๋าอยู่ด้านใต้รถอะค่ะ พอถึงสถานีเขาก็จะวิ่งลงมาเปิดให้ ลงจากรถแล้วเราก็เข้าโรงแรมกันเลยค่ะ วันนี้เรามาพักที่ Sapporo Prince Hotel นะคะ เราจองที่นี่ไว้ทั้งหมด สี่ คืนเลยค่ะ อยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวเรามาเช็คอินกันนะคะ ลิฟต์ขึ้นเร็วมาก เข้าไปดูห้องกันนะคะ ว้าว ข้างในค่ะ เป็นสองเตียงนอนนะคะ แล้วก็เขาเตรียมชุดนอนไว้ให้เลยตรงนี้ มีเก้าอี้แบบว่าให้นั่งพักตรงนี้แบบดื่มกาแฟได้นะ ดูวิวด้านนอกค่ะ สวยมาก โหยวิวดีมากเลยอะ หิมะตกด้วยค่ะตอนนี้ บรรยากาศดีสุดๆ ห้องราคาไม่แพงนะคะ ถ้าใครอยากนอนที่นี่นะ ก็ลองเช็คดูราคาโปรโมชั่นนะคะ เขาก็จะมีมาเรื่อยๆ เดินทางสะดวกด้วยค่ะ เพราะว่าโรงแรมนี้เขาจะมีเอ่อรถบัสอะค่ะ ผ่านข้างหน้าโรงแรม เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็สะอาด สวยงาม ขนาดก็ไซส์คนญี่ปุ่นใช้กันทั่วไปอะค่ะ ไปโรงแรมไหนก็เห็นจะไซส์ประมาณเนี้ย แต่เขาจะติดแบบว่ามีอ่างเนาะ เล็กๆเขาก็ยังจะมีอ่างได้ เออ น่ารักดี
และที่สำคัญอีกอย่างก็คือ โรงแรมนี้มีออนเซ็นให้แช่กันแบบฟินๆกันด้วยนะคะ
ก็พักผ่อนสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะออกไปที่สถานีซัปโปโรนะคะ มีรถบัสอยู่บริเวณหน้าโรงแรมพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นจากตรงนี้ไปสะดวกมากๆเลยนะคะ โรงแรมนะคะ เราก็หาแบบว่าอย่างรวดเร็ว ก็บังเอิญอีกเหมือนกัน ได้โปรโมชั่นของโรงแรมที่ถูกมากๆนะคะ เราก็เลยเดินทางกันมาเลยค่ะ ลงจากรถแล้วเราก็เข้าโรงแรมกันเลยค่ะ วันนี้เรามาพักที่ Sapporo Prince Hotel นะคะ